แม่ไม่รักแล้วทำไมต้องรักแม่ครับก็เรื่องของมึงแล้วแต่มึง การที่เขาชั่วใส่มึงมึงต้องชั่วใส่เขาถ้ามึงจะคิดแบบนั้น ก็แล้วแต่มึง มึงบอกว่าแม่ไม่รักมึงแล้วมึงโตมาได้ยังไงมึงเอาข้าวน้ำที่ไหนกินมึงเอาเสื้อผ้าที่ไหนใส่มึงเอาชีวิตที่ไหนอยู่มึงเอาบ้านที่ไหนนอน มึงเอาการศึกษาที่ไหนมานั่งเรียนถ้ามึงบอกว่าแม่ไม่รักมึง แล้วมึงรอดปลอดภัยมาเติบโตจนถึงทุกวันนี้ได้ยังไงแต่ตอบกูสิ ในเมื่อทุกวันนี้ที่มึงมีชีวิตได้ก็เพราะแม่มึง มึงมีความเจริญเติบโตมานั่งเถียงกับกูชอดได้ก็เพราะแม่มึงรักมึงไม่ใช่เหรอ มึงไปเอามาจากไหนว่าแม่ไม่รักมึง แล้วมึงยังมีหน้ามาบอกว่าแม่ไม่รักมึงเท่ากับมึงไม่ต้องรักนะมึงคิดเอง ปัญญามึงซามปัญญามึงโง่ ปัญญามึงโอ้อวดพยายามจะเหนือกว่าแม่มึงให้ได้ เพราะมึงต้องการให้แม่รักมึงในตามความพอใจของมึงตามความเห็นของมึงตามความรู้สึกนึกคิดติดตึกของมึงเอง นั่นมึงมันเห็นแก่ตัว ว่าทุกคนต้องรักตามเงื่อนไขของมึง กูถามว่าแม่มึงต้องมานั่งรักความตามเงื่อนไขของมึงรักมึงเท่ากับต้องให้เงินมึงเยอะๆเหรอ รักมึงเท่ากับต้องรักลูกเท่ากันรักคนนี้น้อยกว่าไม่ได้รักคนนี้มากกว่าไม่ได้ต้องรักมึงมากที่สุดอย่างนั้นเหรออย่างนั้นถึงจะเรียกว่ารักมึงเหรอ สันดาน มึงอย่ามาพูดว่าพ่อแม่ไม่รักมึงถ้าเขาไม่รักมึงเขาเอามึงทิ้งกองขยะไปเรียบร้อยแล้ว ป่านนี้อีหมีเป็นแม่มึงแล้วกูจะบอกให้ หมาบ้านกูเนี่ยเป็นแม่มึงแล้วเพราะมึงเข้าอาจารย์มึงไปทิ้งไว้กับกองวัดหมาวัด อีหมีเนี่ยอาจจะเป็นแม่มึงแทนก็ได้ใครจะไปรู้ พ่อแม่รักมึงนั่นไงมึงถึงมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ทุกวันนี้มึงถึงได้เจริญเติบโตมาได้ มึงยังมีหน้ามาพูดอีกว่าพ่อแม่ไม่รักทำไมต้องรักกลับสันดาน ความชั่วหนาแน่นจริงๆความอกตัญญูหนาแน่นในจิตใจมึงเหลือเกินใครจะล้างจิตใจแบบนี้มึงออกได้กูถามจริงๆ แก้ไขสันดานตัวเองใหม่แก้ไขความผิดใหม่เห็นผิดใหม่ซะหัดมองพ่อแม่มึงในทางที่ดีบ้าง ไม่ใช่มองแต่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งว่าเขาต้องรักตามความพอใจของมึงตามเงื่อนไขที่มึงตั้งไว้ ถ้าพ่อแม่ไม่รักมึงตามเงื่อนไขที่มึงตั้งไว้เท่ากับเขาไม่รักมึงมันเกินไปหรือเปล่า เอาตัวเองเป็นเกณฑ์แบบนี้ใครเขาจะไปทนต่อเกณฑ์มึงได้ อีหมีทำหมันแล้วนะอาจารย์ก็ใช่ไงมันเป็นลูกบุญธรรมอีหมีไง อีหมีมันเบ่งออกจากท้องไม่ได้ไง เป็นลูกบุญธรรม เดี๋ยวกูจะไปจดทะเบียนให้เอาไหมล่ะมึงมาเป็นป้าอีหมีไปเป็นแม่ไหมล่ะ อีหมีจะได้รักมึงตามความพอใจมึงได้ไง เดี๋ยวพอเวลาอีหมีไม่รักมึงตามเงื่อนไขมึงมึงก็โกรธอีหมีอีกว่าอีหมีไม่รักมึง